สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตต้นเดียวต้นเดิมนะครับ ต้นที่มี ลูกให้ได้ชมกันแล้วนะครับ ต้นอื่นๆก็จะเป็นดอกบานนะครับ ซึ่งผมจะ ลงคลิปเร็วๆนี้นะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาดูเทคนิคและวิธีการแต่งลูกทุเรียนนะครับ ในระยะผลเท่าไข่ไก่นะครับเป็น ระยะเวลาที่เราต้องการคัด ลูก ในรอบที่หนึ่งนะครับก็คือ คัดลูกบิดเบี้ยวนะครับหรือลูกไม่ได้ทรงออกเพื่อ ลดภาระ การเลี้ยงดูนะครับ ลดภาระการสิ้นเปลืองของอาหาร จากการสังเคราะห์แสงของใบนะครับ วันนี้ อย่ารอช้าครับ ไปชมการ แต่งลูกและเทคนิคกันเลยครับ เมื่อเห็นลูกเป็นช่อดังนี้นะครับ ควรเลือกดูดีๆนะครับ ครับควรเลือกดู ว่าเราจะทำการตัดแต่งลูกไหนออกนะครับ อันดับแรกก็ให้หากรรไกรนะครับ ผมจะเลือกอตัดลูกบิดเบี้ยวออกไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับผมจะตัดออกนะครับ ผมจะเหลือไว้ประมาณ สองลูกนะครับนี่นะครับ มากิ่งเดียวกันนะครับถัดมาก็ เมื่อเจอลูกบิดเบี้ยวทั้งสามลูกนะครับ ก็ทำการ ตัดนะครับ ก็เลือกไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ดูเลยนะครับดูลูกภาครวมทั้งหมดนะครับ ว่าลูกเขา เป็น ลูกบิดเบี้ยวหรือว่า ลูกสวยนะครับจะดูออกนะครับลูกทรงกลม ทรงยาวนะครับ ลูกไหนบิดเบี้ยวก็เลือกออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดเลยนะครับ หนึ่งลูกครับตัดออกไปนะครับ มา กิ่งนี้นะครับ จะมีลูกทรงสวยอยู่ค่อนข้างหลายลูกนะครับ ผมจะแต่งลูกเบี้ยวออกไปก่อนนะครับ ถ่ายคนเดียวครับค่อนข้าง ลำบากครับ อ่านี่นะครับ มากิ่งถัดไปครับ กิ่งนี้ครับผมจะ ตัดลูกเบี้ยวออกไปก่อนนะครับ ตัดครับ ตัดลูก คัดลูกไม่สวยออกไปก่อนนะครับ เหลือไว้แค่ลูกสวยก่อนนะครับ โอเคครับ เหลือไว้ ประมาณนี้นะครับ ครับ มาดูอีกกิ่งครับ กิ่งนี้ก็จะมี ลูกบิดเบี้ยวหลายลูกนะครับ เช่นลูกนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ นี่นะครับ ตัดออกไปครับ ตัดครับ ก็ เลือกก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับ รอบแรกก็ เหลือไว้บ้างนะครับอย่าเพิ่ง ไล่จนหมดนะครับเพราะว่ายังมีการหลุดร่วงอีกนะครับ กิ่งนี้ก็เหลือสองลูกนะครับผมก็จะไว้ สองลูกเลยนะครับ ครับผม หลังจากการแต่งลูก หนึ่งรอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือลูกไว้ประมาณนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยัง ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ ยังไม่มั่นใจนะครับก็ควรปรึกษาผู้มีประสบการณ์แล้วก็ เพื่อนบ้านก่อนนะครับก่อนการแต่งทุกครั้งนะครับ เพราะการแต่งทุกครั้งนะครับ มีหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้เสี่ยง ทำให้ลูกทุเรียน หล่นหมดทั้งต้นนะครับก็คือหนึ่งปัจจัยแรกก็คือต้องสังเกตยอดนะครับ สังเกตยอดดูก่อนนะครับว่ายอดเราดีไหมใบดีไหมนะครับ จะมียอดแทงออกมาในระหว่าง ลูกขนาดนี้หรือเปล่าเราต้องคำนวณดูนะครับ ไม่ใช่จะแต่งง่ายๆนะครับ เมื่อเราขึ้นแต่ง เพื่อลดภาระของต้นแล้วนะครับ ระยะแรกนะครับเดี๋ยวระยะต่อไปก็ผลเท่า ท้ายแก้วนะครับผมจะมาแต่งอีกครั้งนะครับ ต้นนี้ที่ผมแต่งได้นะครับ ยอดของผมมีการ ออกไปสองยอดแล้วนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งก็คือยอดมาพร้อมดอกนะครับ สองก็คือก่อนดอกบานนะครับมียอดมาอีกหนึ่งรอบนะครับทำให้ทุเรียนของผม กล้าแต่งลูกนะครับ เหตุผลมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ ลูกทรงสวยด้วยนะครับเพื่อนๆดู ลูกทรงของเขา ค่อนข้างสวยนะครับ อ่านี่นะครับ ลูกผลสวยมากนะครับ เพราะว่า ไม่มียอดมารบกวนลูกนะครับ หรือแย่งอาหารภายในลูกนะครับ นี่ครับ ลูกเขียวดีมากครับ อ่านี่ครับ ลูกเขียวสวยนะครับ ตอนนี้อายุสี่ปีนะครับ เกือบไม่ถึงดีนะครับ ประมาณสามปีกว่าๆนะครับ ก็ติดผล ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เอาที่จริงแล้วนะครับ ผมจะไว้ลูกได้ประมาณไม่ถึงสิบลูกนะครับ หรือว่าจะประมาณสิบลูกนะครับ อย่างมากครับ ครับวันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆก็ขอจากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างถ่ายลำบากนะครับ เพราะภายในต้นมีแสงน้อยนะครับ มีความมืดนะครับ แล้วก็ถ่ายคนเดียวด้วย อีกมือก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ ต้องระวังนะครับ การแต่งลูกครับ ครับ วันนี้จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ